โอ้ บรรยากาศ
ออกจากบ้านมา
ชีวิตแบบบ้านๆครับ อยู่ในป่ายางสวนยางครับพี่น้องมื้อนี้ มีกาแฟบริการอย่างดี กาแท้ๆตัวเนี่ย
โอ้ก็ดีนะกาแฟโบราณ
พื้นก็ใส่จากไม้ยางเนาะ กิ่งยางง่ายางหัก มาพี่น้องมา กินกาแฟนำกันครับ บรรยากาศสุดยอดอีหลีครับฝนตก บรรยากาศมาซื้อยางมื้อนี้ครับ โซนบ้านหยังก่อนเนี่ยน้องหัวคู่บ่ น้องหัวคู่ใกล้บ่นี่ไปหาน้องหัวคู่เนี่ย อีก 2-3 โลนี่บ่
ก็ต้องเฮ็ดค่ะ
เห็ดคา
ฮะ เห็ดคา
เห็ดคาบ่เป็นเห็ดไข่
เห็ดผู้ใดล่ะ
เห็ดคาเห็ดคาบ่เป็นเห็ดไข่
ที่ก็จังว่าถามมาเห็ดผู้ใด
เห็ดคา เห็ดคา
เอามากินกาแฟกันครับ บรรยากาศบ้านๆครับ นี่นะครับน้ำใจไม่ตีเนาะ เพิ่นก็มีนั่นมีนี่ให้ สู้กันกินครับ ขอกันอยู่กันกินได้พี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดเลย
เอาที่กินกับข้าวมา
กาแฟโบราณของแท้ ดีเลย
เจ้าวะ
ฮะ
ไทยเอาเจ้า
บ่ กินเหล้ามื้อเช้าเนี่ย
กินก็ได้เบิ่งปลาถ้ากิน
สามแก้วเลยบอกผู้ใดกินแน่ โอ้ยมันกินเป็นน้ำแล้วบักนั้นนะ
โอ้ยน้ำเยี่ยวออกเป็นน้ำเหมือนกันนะ ร้อน โอ้มันใส่เนี่ย
บรรยากาศ
ว้า
ใส่หลายสิบ่แซ่บมันสิจาง บ่พอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว อ้าวยังไปเที่ยวออกอีกอยู่มันบ่เข้มบ่
หลายเลย
ไปไหนมือ
เขียวมันก็จูอ่ะ
เพิ่นกินสีแดงก็กินสีแดงมันยังก็อยากได้สีนั่นสีนี่เท่านั้นเนี่ยโอ้ โอ้ยมีหัดไข่ลวกวัน
ยี่ได้ซื้อกาแฟมาฝากนี่นะกัน
เมื่อก่อนคนหมดละ
ยี่ได้ซื้อกาแฟมาฝากกันเด้อไปไว้มารอบหน้าเราอย่าลืมซื้อมาแทนมันเด้อ
ซองที่ไหนแล้วเนี่ยมื้อเนี่ย
60นี่ละประมาณ
ฮะ ตั้งแต่ตื่นมานี่จากซองแล้วเนี่ย
3
สาม
4 5 6นี่ละ
เฉลี่ยแล้วมื้อนึงประมาณ6ซอง
บ่รู้ดอก
ซองละ5 บาท ตก30 บาทผู้นี้เนี่ย
ไปบ้านอยู่กินเย็น
ย่างกี่ไร่กันฮะย่างกี่ไร่กับ10เนาะ
เออคนตกแล้วนี่ไปไป คนตกแล้ว
เอากินกาแฟเราได้ขึ้นยางมาเนี่ยเป็นยังไงรสชาตินะ
ยังไม่ได้กินยามันก่อนโว้ย
เอาคือว่าสิกินฮ้อนๆนั่นสั่นเป้าเฮ็ดหยัง
ขึ้นสองหมดเด้อ
นี่แหละครับบรรยากาศ ทีมงานโนนธาตุการเกษตร เดินทางมาขึ้นยางพี่น้องเอ้ย เฮ้ยครับ
ว้าว
เดี๋ยวสิให้น้ำดอกค่าตัวนะแสดงดีๆแสดงดีๆ บรรยากาศครับผมบรรยากาศ
กินวะเนี่ยกินอ่ะ
บรรยากาศที่ลานยาง หรือว่าสวนยางเนาะครับเนาะมารับซื้อยางให้เพิ่นได้มื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ ครอบครัวเพิ่นชีวิต
บ่ไปดอกมันเปียก
ชาวสวนยางในมื้อนี้ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเราไปติดตามกดไลค์กดแชร์นะ ขอบคุณมากครับผม